สวัสดีครับนะทุกคน วันนี้จะมาแคสเกม Roblox นะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเค จะเลือกเกม Roblox อันไหนนะ ผมจะเลือกเกมอันไหนนะ เลือกเกมอันนี้ดีกว่านะครับ โอเค มันกำลังโหลดอยู่ โอเค โอ้ มันมืด กดเพย์ เพย์มันอยู่ตรงไหนนี่ไง โอเค ผมจะหาบ้าน ว่าจะสร้างบ้านอยู่ที่ไหนครับ หารถอันนี้ โอเค ไป ไปเร็วนะ โอเค จะขับไปทางนี้ดีกว่า โอ้ บ้านนั้น โอ้ ผมจะสร้างบ้าน มันอยู่ตรงไหนนะ สร้างบ้าน อยู่ตรงนี้ ดีกว่า โอเค ผม จะเอาบ้านไหนนะ บ้านต้นไม้ดีกว่านะครับ โอเคมันกำลังโหลดอยู่ โอเค แต่ผมต้องเลือกรถว่าจะเป็นรถอะไร เพราะว่ารถนี้ มันไม่เท่มากเลยนะครับทุกคนจะเลือกรถอะไร อุ้ย มีใคร เป็นโจรเหรอและ ไปขโมยตังจากคนอื่นเหรอนะครับ โอเค นะครับ กำลังขับรถ นะครับ อยู่นะครับ โอเค กำลังขับไปทางที่ ผม จะไปนะครับ ในนี้แหละ เออปลึบ โอเค แล้วก็ รถล็อก แล้วก็เข้าบ้าน บ้าน นะครับ แล้วก็ ล็อกบ้าน แล้วก็ ล็อกบ้านนะครับเผื่อมีโจรเข้ามา มาขโมยตังค์และผมมีตู้เซฟด้วยนะครับ นี่ ผม กำลังหาตู้เซฟอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ โอเค ผมมีตู้เซฟ มันมีตู้เซฟ มันมีตู้เซฟอยู่ในบ้านนี้ไหมครับ มันมี นี่ไง นี่มีตังค์ด้วยนะครับทุกคน ผม ผม ปิ ผมจะดูหน้าต่างว่า ว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้ มันมีฟาร์ม มันมีฟาร์ม ผมเห็นฟาร์มนะครับ หาอะไรกิน จะกินอะไร กินแอปเปิลกับกล้วยดีกว่า นม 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 ไม่หิวแล้วนะครับ โอเค อืม โอเค ผมจะไปตรงไหนนะ อุ้ย มันจะเช้า มันจะเช้าแล้วนะครับ มันอาจจะตีห้าจุดสิบแปดนาฬิกานะครับ เวลามันเร็วมากอยู่ในเกมนี้นะครับ โอเค นอนดีกว่านะครับ โอเค ไป ไป ถ้าไปนั่งรถดีกว่านะครับ ไปนั่งรถดีกว่านะครับ โอเค บ้านมันล็อก ออกข้างนอกแล้วก็ล็อกบ้านของตัวเอง อุ้ย แล้วก็ล็อกบ้าน โอ้ มันเช้าแล้ว มันหกโมงจุดสิบหกนะครับ โอเค ผมจะไป จะไปตรงนี้นะครับ นะทุกคน โอเค ปีน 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 เออ เข้าตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ทุกคน จะไปหลังบ้านนะครับ นะทุกคน ไปหลังบ้าน มันมีคนอยู่ตรงนี้นะครับ มันเข้า โอเค สงสัยผมจะต้องใช้ บันไดแล้วนะครับ บันไดมันอยู่ตรงไหน บันได นี่ไงบันไดอ่ะครับ วางบันได นะครับ นี่กระโดด นะครับ โอเค เดี๋ยว อย่าบอกว่านี้มันเป็นประตู แล้วผมไม่ได้เห็น โอเคไม่ นั่นมันไม่ใช่ประตูและมัน เข้าหลังบ้านยังไงอะครับ ต้อง ต้องเอาบันไดมา กระโดดข้ามเหรอ นะครับ เดี๋ยวถ้าโจร มาขโมยบ้านล่ะครับ โอเคผมติดแล้ว ติดอยู่หลังบ้านแล้วนะครับ มีใครช่วยด้วยได้ไหมครับผมติดอยู่หลังบ้านตัวเองอะครับ โอ้ เข้า เออ ผมไปหน้าบ้านยังไงอุ๊ย บันได หายแล้ว ผมเอามาใช้ดีกว่า อุ้ย ฮิว น้ำมันผมเกือบ ติดอยู่ในนั้นนะครับ โอเคไปขับรถ ดูดูเล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คว่าผมล็อกบ้านตัวเองไหมผมล็อกบ้าน เออโอเคนะครับ ทุกคน ผมจะขับ ไป ผมจะขับ ไป หา ไป ช้อปปิ้งดีกว่านะครับ ดีที่นะมัน ช้อปปิ้งมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคนนี้ทำอะไรกับคนนี้ทำอะไรอ่ะ ครับ โอเค โอ เค ผมจะเอาขนมเล แล้วก็พิซซ่า โอเคแล้วก็ แล้วก็เช็ค ปรี๊บปรี๊บปรี๊บโอเคไปได้แล้วนะครับ โอเค และไปเอาคาเฟ่กาแฟดีกว่า นะครับ ผมและผม ผมในชีวิตจริงเอากาแฟไม่ได้แต่ในเกมนี้ ผมเอาได้นะครับ โอเค โอเคกาแฟมันอยู่ตรงไหนไม่มีกาแฟอยู่ในเกมนี้หรอ ผมต้องการกาแฟ นะ ผมเพิ่งผมไม่ได้นอนเมื่อคืนเลยนะครับ เดี๋ยว ไปทำงานอยู่ในนี้ได้เหรอ โอเค โอเคผมแต่ผมจะไม่ทำงาน นะครับ โอเค โอ้ยนี่มันหลังรถแล้วโอ้ จะไปอยู่ตรงนี้ จะไป สวนสาธารณะดีกว่านะครับ โอเคผมกระโดด กระโดด หนึ่ง ผมจะโกกระโดดให้มันสูง สี่ กระโดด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  กระโดดกระโดด ว้าย ว้ายผมว่ายน้ำไม่ได้ว้ายว้ายไม่ใครช่วยผมได้ไหม ว้ายว้ายล้อเล่นผมว่ายน้ำได้ โอเค โอเค โอเคนั่งอันนี้ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ คนนั้นมันคนนั้นเขาทำอะไร โอเค ว้า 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 นั่นมันสนุกมากเลย เดี๋ยวบุ๊คเคเว what ผมอ่ะผมอ่านไม่ออกอ่ะ ผมไม่อ่านดีกว่านะครับ โอเค โอเค นะ ว้ายมันมีเบบีอยู่ในนี้เหรอผมเอาเบบีอันนี้แล้วก็อันนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ วางมาอันไว้อยู่ตรง วางมันได้ไหม วางไม่ได้ผมไปแล้วนะ โอ้ดูคนนั้นสิ คนนั้น นั่ง อันนั้นนั่งอันนั้น เร็วมากเลยนะครับ นานมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผม จะ เป็นเด็กนะครับ และผมจะ ซ่อนแอบอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเค โอเค รถผมอยู่ตรงไหน ผมจะกลับบ้านตัวเอง รถผม ขโมยเหรอ รถผมขโมยเหรอรถผมมันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค โอเคนะครับแค่นี้นะก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์